ไหวไหมครับไหวไหม โอ้โอ้โอ้ อันนี้คือ โอ้สุดยอดมาก ขอบคุณมากนะครับ
เรื่องการออกกำลังกายแม่โบแวนด้าไม่ห่วงค่ะ เพราะว่าน้องมะลิพาขวัญเนี่ยเป็นเด็กรักการเต้น มีฝันไกลไปถึงการเป็นศิลปินไอดอลตามรอยพี่ลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ แถมเวลาวิ่งเล่นในชีวิตประจำวันเนี่ยโอ้ยเกิน 60 นาที ตามคำแนะนำเลยค่ะ แต่ว่าที่น่าห่วงคือการนอนกับการกินค่ะ เพราะว่าลูกสาวไม่กินผัก ซึ่งน่าจะตรงกับหลายครอบครัวที่มีลูกวัยเรียนแล้วก็เจอปัญหาเดียวกันนี้นะคะมีผลสำรวจออกมาค่ะ เด็กไทย 100 คนจะมีถึง 72 คนที่กินผักไม่เพียงพอ นับว่าเป็นปัญหาค่ะ เพราะว่าหากขาดวิตามินแคลเซียมจากผักผลไม้ไปตั้งแต่วัยเด็ก ก็จะขาดสารต้านอนุมูลอิสระ โตขึ้นจะมีภาวะความเสี่ยงมะเร็งมากขึ้นค่ะ เมื่อมาฟังความรู้จากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงในกิจกรรมห้องเรียนสร้างสมดุล ส่งเสริมการกินการนอนการเล่นของสสส.อย่างถูกต้อง เหมาะสม ไว้ในสามเหลี่ยมสมดุลของช่วงวัยประถมศึกษาเป็นกิจกรรมค่ะที่เจาะรายละเอียดลงไปในตารางของครอบครัวที่มีลูกวัยเรียนนะคะ และแนะนำค่ะเพื่อให้กลับไปปรับใช้กันที่บ้าน ซึ่งปีนี้น้องมะลิอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 แล้วค่ะ มีพัฒนาการดีตามวัยนะคะ แถมก็โตมากับวงการบันเทิง ไปงานกับคุณแม่ก็จะมีประสบการณ์หน้ากล้องหลังกล้องให้ซึมซับ โดยเฉพาะเรื่องวินัยการทำงานค่ะ
โบกมือและปรบมือด้วยนะครับ
เล่นกินนอน เราครบถ้วนไหมน้องมะลิ
ครบค่ะ
จริงหรือเปล่า
<laughs> จริงหรือเปล่า
เล่นน่ะครบใช่ไหม เล่นกินนอน
เล่นครบ
เล่น
<laughs> กินล่ะกินครบไหม
<laughs>
เยอะค่ะแต่ไม่กินผัก
<laughs> ขาดผักเหรอแล้วนอนครบไหม
ครบค่ะ
เออ
อืม
ไม่กิน <laughs>
<chuckles> เนี่ยเป็นปัญหาใหญ่มากค่ะ
เออ ก็คือเราก็ต้องมาปรับใช้กับ
ต้องพยายามปรับเอาไปแปรรูปอย่างอื่นบ้างก็
เด็ก
ให้เขาได้มากที่สุด
ครับ
เอาจริงๆแบบไม่มี plan อะไรกับลูกในอนาคตเลยนะแค่รู้สึกว่าวันนี้
ครับ
เราพยายามสนับสนุนในสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดค่ะคือได้ไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวที่ตัวเราแล้วมันเกี่ยวที่ตัวเขาแล้ววันนี้ถ้าแบบ ผ่านพ้นกับคำว่าร้อนจังเลยเหนื่อยจังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเมื่อไหร่จะเลิกอะไรอย่างเงี้ยถ้าคือ
เออ
step แรกต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปแบบพี่ลิซ่า
ครับเขาผ่านหรือยัง เขาผ่านหรือยัง
ก็ผ่านบ้างไม่ผ่านบ้างบางทีก็จะร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เขาโอเคเวลาแบบรู้ว่าทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบไปถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ร้อนแค่ไหนเขาก็ไม่บ่น
อ่า
อันนี้มันเป็นสิ่งที่แบบเราไม่เคย เห็นเขาใน part นั้นน่ะแต่อยู่กับเราจะร้อนเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอเข้าอยู่ในกองเขาก็
โอ้โหแบบ ป้าปูเขาแอบบอกมาว่าแม่ไม่บ่นเลยอะไรอย่างเงี้ย
วินัยนะ เออ
ปีนี้ค่ะเจการโสพลลูกชายอีกคนนึงของแม่โบนะคะ ก็ได้ไปโชว์แววความสามารถบน stage เมื่อร่วม training ในรายการ 789 Survival แล้วก็ทำ mission ร่วมกับเด็กฝึก เพื่อเฟ้นหาบอยกรุ๊ป แม้ว่าไม่ผ่าน audition ค่ะ แต่ว่าข้างเวทีมีน้องมะลิและก็แม่โบทำให้เจเปิดใจทั้งน้ำตาถึงแม่กับน้องนะคะ ว่าเป็นที่สุดของกำลังใจ แต่ที่ทางจากนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรในวงการบันเทิงแม่โบเนี่ยยังตอบไม่ได้นะคะ แต่อยากให้ลูกได้รับโอกาสจากความสามารถและสิ่งที่พวกเขาเลือกเอง เช่นเดียวกับน้องมะลิพาขวัญค่ะ ก็แย้มๆว่ามีงานแสดงตามมาอีกเรื่อง ตอนนี้เปิดกล้องแล้วนะคะ และน้องมะลิรอคิวเข้าฉากถ่ายทำได้อีกไม่นานนี้ค่ะ